นายอนุชาบุรพชัยศรีท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะท่านก็บอกว่าจากการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านประชุมด้วยนะคะเป็นประธานในการประชุมเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมายังไม่ได้มีการพิจารณายกเลิกการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินนะคะโดยทางด้านศบคเองก็จะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งก่อนค่ะเนื่องจากว่ายังเหลือระยะเวลาในการประกาศใช้ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ย้ำนะคะว่าสิ่งสำคัญของการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินเพื่อควบคุมและก็ป้องกันโรคโควิด -19 ไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของพรก.ฉุกเฉินเพื่อประเด็นอื่นๆหรือว่าเรื่องการเมืองรวมไปถึงเพื่อเกิดการบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนเลยค่ะที่จะได้ทำงานอย่างมีระบบแล้วก็มีประสิทธิภาพที่จะทำให้ประชาชนนั้นเกิดความปลอดภัยจากโควิด -19 นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมศบคเองนะคะได้มีการหารือความคืบหน้าในการจัดทำกรอบนโยบายแล้วก็แนวปฏิบัติแล้วก็ห้วงเวลาต่างๆนะคะที่จะดำเนินการเปลี่ยนผ่านสู่ภาวะหลังพ้นการระบาดใหญ่ค่ะเพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 หรือว่าเป็นแผนในการปรับลดระดับสถานการณ์โควิด -19 จากโรคติดต่อร้ายแรงอันตรายนะคะเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังภายใต้หลักการเพื่อให้ประชาชนอยู่ร่วมกับโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัยสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างปกติค่ะทางศบคเองก็จะมีการพิจารณาที่จะประเมินสถานการณ์และก็ความเสี่ยงด้านการป้องกันภาพรวมนะคะประชาชนในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า 90% มีภูมิคุ้มกันค่ะผู้ที่มีการฉีดวัคซีน3เข็มไม่ว่าสูตรไหนก็ตามนะคะสามารถป้องกันการป่วยรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตได้ถึง 90% เช่นเดียวกันค่ะหลังจากนี้ไปนะคะมีการคาดการไว้ว่าโควิด -19 เนี่ยก็อาจจะมีลักษณะการเกิดโรคในประชากรซึ่งอาจจะคล้ายคลึงกับการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งก็จะพบผู้ป่วยได้ตลอดทั้งปีรวมไปถึงการรักษาอาการของผู้ป่วยด้วยนะคะส่วนใหญ่เห็นบอกว่าเป็นแนวโน้มไม่รุนแรงค่ะแล้วก็ยกเว้นในกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรครุนแรง นั่นก็คือโรคกลุ่มของคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะกลุ่ม 608 นั่นเองค่ะ